ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1081 อีก 12 กิโลเมตร
การเดินทางจากจังหวัดน่านนะครับที่จะไปอำเภอบ่อเกลือนะครับ ที่ต้องผ่านถนนโค้งหมายเลข3สามารถมาได้2เส้นทางนะครับ จากตัวจังหวัดน่านเส้นทางหนึ่งก็คือผ่านมาทางอำเภอปัวนะครับ แล้วก็มาตามเส้นทางหมายเลข1081นะครับปัวบ่อเกลือนะครับก็จะเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง อีกเส้นทางหนึ่งก็คือมาจากเส้น1169นะครับมาทางอำเภอสันติสุข ก็จะมา ตัดกันที่ ตรงเลยอำเภอสันติสุขนี่นะครับจะเป็น3แยกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เส้นทางทั้งสองฝั่งก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันนะครับผมส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเส้นทางที่มาทางสันติสุขนี่ก็จะใกล้แล้วก็ขับง่ายกว่านะครับ สำหรับการขับขี่บนถนนเส้นนี้นะครับแม้จะอยู่บนสันเขา มีหุบเหวด้านล่างค่อนข้างลึกนะครับแต่รู้สึกว่าเป็นถนนที่มีการขับขี่ที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ ความลาดเอียงของมุมโค้งต่างๆถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ ถนนโค้งเลข3โอเคตรงไป นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เขาเรียกกันว่าถนนลอยฟ้านะครับผม ชมทิวทัศน์1 กิโลเมตร ถึงแล้วครับบริเวณ ที่จอดรถนะครับ จุด เช็คอินนะครับอีกที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้มาเที่ยวน่านนะครับผม ถนนโค้งหมายเลข3นั่นเองครับอยู่ข้างหน้านี้แล้ว นักท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านถนนเส้นนี้นะครับจะต้องจอดรถแวะเก็บภาพณจุดนี้กันแทบจะทุกคันเลยนะครับผม ด้านหลังนี่ก็คือถนนหมายเลข3นะครับ เส้นทางอำเภอสันติสุขไปอำเภอบ่อเกลือนะครับผม เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของจังหวัดน่านเลยนะครับ ใครยังไม่เคยมาลองมานะครับ ขับรถง่าย ขับรถอยู่บนสันเขาเลยนะครับผม แวะเก็บภาพสวยๆเสร็จแล้วก็ลองขับบนเส้นทางที่เป็นจุดโค้งหมายเลข3กันดูนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเส้นทางเส้นนี้นะครับ ออกแบบได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลาดเอียงของ มุมโค้งต่างๆนะครับ เนินหรือว่าทางลงเนินค่อนข้างที่จะออกแบบได้ดีมากๆนะครับ ผิวถนนก็เรียบดีมากครับ ขับรถสนุกครับผม อยู่บนสันเขาก็จริงแต่รู้สึกปลอดภัยนะครับ แล้วพอเลยจุดนี้ไปนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดไม่เลยไปจนถึงอำเภอบ่อเกลือนะครับ ก็จะมีจุดกลับรถนะครับ เลยโค้งตรงนี้นะครับ ผมลงไปก็จะเป็นจุดกลับรถอยู่ซ้ายมือ ก็สามารถกลับรถกลับมาได้เลยนะครับผม